มาต่อกันที่ Bad Ending 07 จนถึง 13 นะครับ ก็จะมีตั้งแต่จอมอันธพาลผู้ที่แพ้ หัวใจใส่กุญแจ ผู้ดีเป็นสีแก่ตัวผิดหวังกับรุ่นพี่ แต่ก็อร่อยดี แล้วก็สุดท้ายนะครับ ทางเลือกที่จะฉลาด อันแรกก่อนนะครับ จอมอันธพาลของพี่เข้ม อันนี้วันแรกเลือกอะไรก็ได้นะครับ โดยอันนี้จะเป็น Bad Ending ของสายชนนะครับ ก็คือช่วยรับจดหมายก่อนนะครับอันดับแรก แล้วก็ห้องวิทยาศาสตร์ถามว่าใคร ของคนอื่นยังไงก็ได้ ของที่2นะครับ ก็เลือกไปพบกับใครก่อนก็ได้นะครับ 2 คน ไปแปลงดอกไม้ของพฤกษ์ก็ได้ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับ เอาไปชมรมก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ จะต้องไปพบกับสายชนก็คือ คงต้องถามเพื่อนคนอื่นดู เราก็จะขึ้นไปบนดาดฟ้านะครับ ซึ่งตรงนี้ปกติถ้าเกิดรูท happy ending ก็คือเลือกรอนะ แต่ว่านี้ก็คือหมดสรุปซะละกลับบ้านดีกว่า แล้วเราจะไปโดนพี่เข้มถ่ายตังค์นะครับ ประมาณ ต่อไปจะเป็น Bad Ending 08 ผู้ที่แพ้นะครับ โดยผู้ที่แพ้นะครับจะเป็น Bad Ending ในรูทของ รัสลินนะครับ จากนั้นก็เดินตอบอะไรก็ได้ แต่รัสลินให้ตอบแบบ Happy Ending นะครับ อย่าดูถูกความรู้สึกของคนอื่นข้อล่าง ที่เหลือก็ยังไงก็ได้นะครับ ห้องวิทยาศาสตร์ถามว่าใคร จากนั้นวันที่2แล้วครับ จะต้องไปพบรัสลินเพื่อสร้าง Happy Ending ก่อน ชมรมไหนนะครับ ส่วนคำตอบ คำตอบเนี่ยของรัสลินยังไงก็ได้นะ เอาไปข้างบนก็ได้ จะแข็งแกร่งขึ้น เกียรติยศ แล้วก็สักวันจะตามหาให้ได้นะครับ ก็ไปพบอีก2คนก็เป็นพฤกษ์ที่แปลงดอกไม้ก็ได้ แล้วก็เดินดูรอบๆนะครับ ไปพบกับมาดแมน แล้วก็อันนี้ก็อาจจะไปทำช็อกโกแลต ข้างบนนะครับทำช็อกโกแลตกับเพื่อนๆ ไปเจอกับรัสลินนะครับข้างล่างเพราะเราจะต้องสร้าง route ของรัสลินให้เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ช่วยทำขนม จากนั้นตอนนี้แหละที่จะเป็น bad ending นะ ผู้ที่แพ้ก็คือจะต้องไปพบกับรัสลินที่ห้องนาฏศิลป์ที่ไม่มีกระจกนะ แต่ปกติ route happy ending ก็คือเราจะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวคือเดินนำหน้านะ แต่ว่าให้เลือกฉันไม่กล้านะครับ หรือเลือกตามหลังแทน แล้วก็ประมาณวิ่งหนีผีนะครับ ก็จะเป็น bad ending ของรัสลินผู้ที่แพ้ ต่อไปจะเป็น bad ending 09 หัวใจที่ใส่กุญแจ route นี้จะเป็น bad ending ของสายชนนะครับ ก็จะต้องเลือก route happy ending ของสายชนให้เรียบร้อยก่อนเราก็เดินยังไงก็ได้นะครับ ของสายชนจะเป็นรับจดหมายนี้ด้วยเถอะ ห้องวิทยาศาสตร์นะครับ ถามว่าใคร ที่เหลือยังไงก็ได้ แล้วก็ไปพบพึกที่แปลงดอกไม้นะครับ ไปพบรัสลินที่ชมรม ในอันที่3จะไปพบกับสายชนนะครับ คงต้องถามเพื่อนคนอื่นดู ก็จะเป็นบนดาดฟ้านะครับ แล้วก็เลื่อน route Happy Ending นะครับ ยังไงก็รออีกสักหน่อย วันที่3นะครับ เลือกโอกาสที่ได้ไปห้องอื่นๆนะครับ เพื่อไปทำช็อกโกแลตกับสายชน นี่นะ แล้วก็ทำขนมที่คล้ายพระจันทร์กันไหมข้างล่าง อันนี้ใส่เนย1ช้อนเต็มนะครับ ทำ route Happy Ending ตามปกติก่อน พอมาจนถึงวันที่4 จะเป็นเรื่องราวของผีนะครับ เล่าเรื่องผี ก็จะไปบนเสียงร้องไห้ที่ดังมาจากดาดฟ้า ซึ่งอันนี้ปกติถ้า route Happy Ending จะเป็นเดินนำเพื่อน ไม่ใช่ เดินตามหลังนะ แต่ว่าคราวนี้จะเป็น Bad Ending ของสายชนก็คือเลือกเดินนำเพื่อนไปเลยข้อบนนะครับ แล้วก็จะเจอกับประตูล็อกนะครับ จบ ต่อไป Bad Ending ที่ 10 ผู้ดีเป็นสีแก่ตัว โดยอันนี้นะคะจะเป็น route Bad Ending ของสร้อยลีลดา ก็ของคนอื่นก็ดำเนินไปตามปกตินะครับ เลือกอะไรก็ได้ วิทยาศาสตร์เลือกว่าถามว่าใครเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นวันที่2นะครับ ให้เลือกไปพบสร้อยลีลดาที่ชมรมวิทยาศาสตร์ดูเงียบๆนะข้อล่างสุดนะครับ แล้วก็เลือกต่อไปอยากให้ที่นี่เป็นเหมือนที่หลบภัยของฉันนะข้อล่าง แล้วก็เลือกว่า ห้องวิทยาศาสตร์นี้ไม่ใช่ของเธอสักหน่อยนะนี่นะข้างล่างนะครับ ก็จะเป็น Bad Ending นะครับ แล้วก็ Bad Ending ที่ 11 นะครับ ผิดหวังกับรุ่นพี่ อันนี้เป็นรูทของพี่เข้มนะครับ เอาคนอื่นเลือกอะไรก็ได้ ห้องวิทยาศาสตร์เลือกถามว่าใคร ตรงนี้สำคัญนะครับ ของพี่เข้มจะต้องเลือกว่าที่จริงแล้วรุ่นพี่เกิดปีอะไรกันแน่นะ ถามปีเกิด ในวันแรกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นวันที่2นะครับ ให้ไปพบกับรุ่นพี่เข้มขอเพลิดเพลินกับความสะดวกละกัน แล้วก็ถามพี่เข้มซ้ำอีกครั้งนะครับ พี่รุ่นพี่ยังไม่ตอบเลยว่าเกิดปีอะไรนะครับ เป็นการย้ำ2รอบนะ ก็จะประมาณว่าโมโหนะครับ แบบไม่ชอบให้คนมาถามปีเกิด Bad Ending ที่ 12 แต่ก็อร่อยดี ก็จะเป็นรูทของพี่เข้มอีกนะครับ จริงๆ2สุดท้ายเนี่ยเป็นของพี่เข้มหมดเลยนะ แบบแรกก็คุยไปก่อนนะครับ เหมือนเดิมทุกคน นักวิทยาศาสตร์นะครับ ถามว่าใคร แล้วก็พี่เข้มนะครับ สร้าง Happy Ending ก่อน เรียกอาจารย์ห้องพยาบาลให้ไหม แล้วก็วันที่2นะครับไปพบพี่เข้มขอเพลิดเพลินกับความสันโดษละกัน คำตอบข้อล่างนะครับพอดีไม่รู้จะไปไหนนะให้ฉันอยู่ที่นี่เถอะนะ แล้วก็ไปพบอีก2คนนะครับก็เป็นแปลงดอกไม้ของพฤกษ์ แล้วก็ชมรมไหนนะครับของรัศลิน แล้วก็วันที่3นะครับไปเพราะเป็นโอกาสที่จะได้ไปห้องเรียนอื่นๆข้อล่างนะครับเพื่อจะไปทำขนมกับพี่เข้มนะ ตรงนี้นะครับปกติจะทิ้งช็อกโกแลตลงถังขยะเพื่อทำ happy end อันนี้จะทำ bad ending นะครับก็คือยัดช็อกโกแลตเข้าปาก แล้วก็ bad ending อันสุดท้ายนะครับอันที่13ทางเลือกที่ชาญฉลาด อันนี้ก็พี่เข้มเหมือนเดิมนะครับ ไปตาม route happy ending ตามปกติก่อน ห้องวิทยาศาสตร์ถามว่าใคร แล้วก็พี่เข้มนะครับเลือกล่างนะเรียกอาจารย์ห้องพยาบาลให้ไหม ไปพบพี่เข้มนะครับข้อบนสุด แล้วก็พอดีไม่รู้จะไปไหนนะข้อล่าง ไปพบอีก2คนนะครับพึกเหมือนเดิม แล้วก็ ไปชมรมนะครับ ก็อันนี้ก็ไปทำช็อกโกแลตข้างล่างเหมือนกันนะครับไปห้องอื่นๆทำช็อกโกแลตกับพี่เข้ม แล้วก็นี่เลือกทิ้งลงช็อกโกแลตลงถังขยะนะครับ ทำ bad ending ตามปกติ ไม่ใช่ทำ happy ending ทีนี้ตัว bad ending สุดท้ายจะอยู่ที่วันที่4นี่แหละ ต้องไปพบกับพี่เข้มนะครับที่เสียงกรีดร้องที่ทิ้งขยะนะข้างบนสุดนะ ทีนี้ปกติเราจะเลือก route happy ending ข้างบนใช่ไหมก็คือไม่แจ้งตำรวจ แต่ว่าอันนี้เราจะทำ bad end ก็คือคงต้องแจ้งตำรวจนะครับ แจ้งตำรวจไปจับพี่เข้มนะครับ ก็จะจบ bad ending อันสุดท้าย ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ ใครขาดอันไหนก็ตามเก็บนะตามลำดับได้เลยนะครับ ตัวเลขที่ผมทำไว้ให้ โอเค ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดติดตามสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ